ครับก็ต้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม FIFA 3นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับวิธีการเล่นให้ถึงดาวทอง A กันนะครับ มาดูกันว่าในระดับดาวทอง A 100บวกเนี่ยมันทำกันยังไง มันเล่นกันยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เล่นในระดับ 115 นะฮะ เมื่อเช้านี้เพิ่งตกไปนะครับผม ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตกไปอีกแล้วก็ขึ้นมาใหม่เป็น100แล้วฮะ ก็นี่คือระดับ 115 เล่นกันนะครับจะเล่นยังไง ก็ส่วนใหญ่เกมจะไม่เร็วมากนะ ค่อยๆไปช้าๆเนี่ยนะฮะ ผมก็ดูครับ ผมบังคับตัวหนึ่งดักไว้นะฮะ ไม่กดเข้าพรวดพลาดนะ คือถึงจังหวะจริงๆค่อยกดอ่ะครับเนี่ยก็มงสกัดไปวิ่งตามมันไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยนะฮะ รอดูจังหวะเขาครับ เนี่ยครับเขาก็ เลี้ยงยิงอย่างนี้แหละ เนี่ยคอยดักจังหวะเขาไปครับผม เนี่ยก็โดนแย่ง ก็แย่งเขาไปได้ฮะส่วนกองหลังเขาเราตัวใหญ่ทั้งนั้นนะกองหลังเราอ่ะ นี่เห็นไหมมันก็ได้เปรียบนะฮะ ส่วนเกมรุกเราก็มาดูจังหวะนี้กันเลยดีกว่า ไหลไปตามช่องเรื่อยๆนะฮะเขาก็เล่นเป็นทั้งคู่แหละ อ้าวลูกนี้ออกเฉยเลย เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเข้าบอลเป็นมันจะแบบดุดันมากเลยนะ บอกไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็ไล่ตัวนึงไล่ไปเลย ตัวนึงบังไว้ครับผม หลายคนเคยเขาคงจะเคยสอนกันแล้วแหละนะฮะ หลายๆช่องอยู่นะครับ ก็เป็นสไตล์เดียวกันนั่นแหละครับ ตัวนึงดักตัวนึงเข้านะฮะ หรือบางทีถ้าเกิดว่า นักเตะมันหลุดจริงๆก็อย่าไปดักกันนะฮะก็อย่าไปเข้ามันนะฮะ ก็รอดักอย่างเดียวนะครับ บางจังหวะก็ดูด้วยนะฮะ กด C ดักหรือว่าบางทีก็กดธรรมดาดักนี่แหละ ดักไปเลยนี่แหละ ไม่ต้องกด C ก็ได้นะครับ เราดักทางดีๆนะฮะ ก็นี่ครับให้อินสตา นี่ครับก็เกมรุกก็ค่อยๆไปนะ ไม่ต้องรีบเลยมากครับ จังหวะเขาแบบรอหลุดอ่ะเขาหลุดเมื่อไหร่ก็ค่อยไปอ่ะ เนี่ยมันไม่หลุดจริงๆครับ ก็ริมเส้นไปเลยแล้วกัน ก็เปิดเข้ามาครับแหมก็ลูกนี้ก็โดนมงเคลียร์ไปนะฮะ ก็คลิปนี้เคยอัดไว้นานแล้วนะ ก็เอามานั่นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังฟอร์มพีคๆครับผม ช่วงนี้กำลังอัดอยู่นะฮะ โอเค ก็ให้กาลามอสไป เล่นไปริมเส้นนะผมแล้วเปิดเข้ามา ได้มงหรือเปล่าได้มงด้วย เห็นไหม ผมแนะนำนักเตะตัวใหญ่ๆนะ ถ้าเกิดจะเล่นสไตล์แบบผมนะครับ บางทีผมก็เล่นลูกเท้าบ้างลูก โด่งบ้างเหมือนกันนะ ลูกบ่งบ้างเหมือนกันนะเราจังหวะครับผม เกมรุกนะฮะนะ ไม่เข้าเราก็ไม่ไปครับผม เพราะว่าเราต้องการหลอกครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันงงน่ะ ไปแล้วฮะได้โอกาสแล้วฮะ ลูกนี้ลีดองกุ๊กครับ บังบอลไว้ ไม่เข้าใช่ไหมบังแต่บางทีก็ต้องรอจังหวะด้วยนะ คือเขาเข้าบอลเป็นอ่ะ บางทีเป็นบังไม่อยู่ครับผม คนที่เข้าบอลเป็นจะแบบเข้าบอลจากด้านหน้าส่วนใหญ่นะฮะ นี่ครับหลุยส์ฟิโก้ เนสตา เนี่ยก็ค่อยๆไปครับผม เนี่ยจะไปรีบครับผม ไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้นนะขึ้นหลังไปครับถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับนี่ก็อย่าไปทำตามนะ คือผมจะพยายามบึกบึนไปทางริมเส้นให้ได้นะเพราะว่าตรงกลางมันเจาะยากเหลือเกิน แต่พยายามจะเจาะตรงกลางมากที่สุดแหละเพราะว่ามันดูดีสุดแล้วเพราะว่า ลูกหม่งนี่มันแย่นะฮะลูกหม่งนี่ก็ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ นะครับ ดูนี่ไม่ยากมาติดนะ หลอกไป ถ้ายึกยักยึกยักนี่คือผมโดนด่าเยอะมากเลยว่ามันกวนตีนอย่างวะนี่เนี่ยท่าพวกนี้แหละ นะครับแล้วก็อย่าไปเข้าครับเรารู้ว่าเขาต้องการเข้าเราแน่นอนแล้วก็ดูจังหวะเขาด้วยนะครับได้แล้วเกือบหลุดแล้ว เนสต้ายังได้อยู่ครับเราก็คึงเขาอยู่นะครับไม่เข้าเราก็ไม่เข้าครับ ไม่เข้าใช่ไหม มันก็ยากเหมือนกันนะ คือมันหลุดกันมันหลุดยากอะ เล่นกันแล้วโหดแต่ละทีมเล่นเกมรับที่สุดยอดมากนะฮะ คือสุดๆจริงๆอะ คือนี่ผมคัดเกมแบบโหดๆมาแล้วนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่แพ้นะ นอกจากจะเจอแล้วพวกพี่ คีนดีคีนในพวกเนี้ยถึงจะแพ้นะผม คือพี่เขาโหดมากจริงๆกับเล่นไวมากสไตล์การเล่นบอลเขาไวมากครับผมเจ็ตโก้อะไรพวกนี้นะฮะ สุดๆเลยครับผม เยสต้า มาแล้วโอ้โหเนี่ยเราค่อยๆไปครับผม ก็ไม่เข้าก็ไม่ต้องไป ไม่เข้าเราก็ไม่ต้องไป มาดิ มาดิ <laughs> ดูจังหวะดีๆครับเดี๋ยวก็มีช่องหลุดเองแหละนะครับ ไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้า มาฮะ มีมาติด สุดท้ายก็โดนแย่งจนได้ครับ ก็บางจังหวะมันก็โหดเหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ย นักเตะ ทีมผมเนี่ย แต่บางทีมันก็โอ้โหห่วยแตกโอ้โหตรงนี้หลุดแล้วเนี่ยแต่เราดักไปครับแหม เนี่ยถ้าดักไม่เป็นนี่คือแบบโดนหลอกซวยเลยนะ สไตล์การเล่นในระดับดาวทอง A กับดาวทองธรรมดากับ ดาวเงินนี่ต่างกันมากเลยนะคือเงินเนี่ยจะเล่นบอลไวมากครับผม ดาวทองส่วนใหญ่จะเล่นช้าๆค่อยๆไปเน้นชัวร์ไปก่อนเนี่ยลูกนี้ก็ได้พักอก เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวดีๆได้ยิงไปแล้วนะ คือมันค่อนข้างจะเล่นยากครับเพราะว่าตัวผมมันตัวใหญ่ครับผม เอาละดีดองกุ๊กภาพเมื่อกี้กระตุกมาก ลูกาโทนี่ ไปดีดองกุ๊กครับ แหมลูกนี้จะเปิดซะหน่อยแล้วก็เปิดไปได้ก็ค่อยๆเล่นไปครับ ไม่ต้องรีบอะไรมากนะฮะวันนี้ก็ยาวๆครับผมสอนวิธีเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยหลุยส์ฟิโก้มาแล้วฮะ ก็เราดูที่ผมเล่นเกมรับครับนี่เห็นไหมลามอส ไม่ต้องกดเข้ามั่วซั่วนะคือแบบอยู่ ดูจังหวะดีๆอ่ะเนี่ยมาลาสันมาแล้วเนี่ย ตอนโซ่ยิงโอ้โหนี่ลูกนี้ก็ คือมันหลุดจริงๆมันถึงจะไปได้มันถึงจะไปไม่ได้ฮะ ก็ต้องยอมนะฮะแล้วก็โกต้องดีด้วยในจังหวะนั้นนะครับ ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ มาแล้วมงลูกนี้โดนมงมาโหเกือบโดนเหมือนกัน โอ้ ไปฮะลีดองกุกได้บอลแล้วลูกนี้ ลุย ลูกาโทนี่ไปครับ ลูกาโทนี่ก็รอจังหวะเขาเข้าอ่ะ นี่ก็ไม่ฟาวอีก ฟาวจนได้นะฮะ เดมาเรียก็เล็งดีๆลูกนี้แจ่มเลยไปยิง ก็ยากอยู่เหมือนกันนะลูกฟรีคลิกอะไรพวกนี้นะฮะ กินยากครับพวกดาวทองเอเนี่ย มันรู้ทางหมดอ่ะ โซแกมเบลก็วิ่งตาม คือเวลาเราเขาได้บอลแล้วเขาจะได้บุกอ่ะคือมันหลุดเดี่ยวจริงๆแล้วก็เอากองหลังวิ่งกลับไปเลยฮะเอากองหลังวิ่งกลับไปเลยวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปน่ะบางจังหวะเราก็ได้เองแหละลูกนี้ สุดท้ายแล้วก็แย่งได้อยู่ดีนะฮะ โอ้แล้วก็เปิดบอลยาวไปเลยนะฮะ มาแล้วลูฟิโก้ครับค่อยๆขึ้นไปนะไม่ต้องรีบอะไรมาก เดี๋ยวมันก็มีช่องเองแหละไปแล้วลูฟิโก้ นี่ครับไม่ไหวก็คืนกลับไปข้างหลังครับผม เนสต้าหลอกก่อนลูกนี้แป๊กเองครับแต่เราก็ได้คืนอยู่ดี มาดีดองกุ๊กยิงเองยิงเองยิงเอง เมื่อกี้นี่พูดแปลกโอ้โหลูกนี้กรรมการเป่าล้ำหน้าไปก่อนไม่งั้น ยิงเลยนะฮะลูกนี้ เนี่ยเกมมันตึงมากเลยนะคือเล่นในระดับพวกนี้แล้วคือแบบ มันอะ ไม่มันหรอกมันแบบ มันตันๆมันตื้นๆไม่รู้มันตันๆทื่อๆยังไม่รู้นะฮะ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นท่าอะไรแย่นะแต่ว่า มันเล่นท่าไม่ค่อยได้คือเล่นท่าแล้วโดนแย่งอ่ะ คือแย่งบอลกันเป็นนะครับลูกนี้ก็ พลาดนะ คือลูกนี้ถ้าเกิดว่าเขายิงเข้าเนี่ยก็ซวยอย่างเดียวนะฮะ ส่วนการคุมลูกเตะมุมนะฮะ เวลาเขาเปิดเตะมาเนี่ยเราใช้นักเตะคุมไปเลย ลูกนี้ดวงดีไปหน่อยครับผมโดนเนต้าหม่งเคลียร์ เอาใหม่การคุมลูกเตะมุมนะฮะก็ เลือกนักเตะมาคนนึงเนี่ยเราก็วิ่งตามไปนะครับแล้วกดยิงนะอย่าไปกดส่งนะฮะ อย่ากดยิงนะอย่าไปกดส่งนะ กดส่งนี่คือเวลาแย่งหม่งคือมันจะเสียเปรียบมากนะฮะ เพราะงั้นกดเคลียร์ไปเลยดีกว่าลูกนี้ก็ได้โอกาสเลี้ยงไปโอ้โห ลีดองกุ๊กนี่ผมแนะนำนะเล่นดีมากนะเลี้ยงบอลดีตัวใหญ่ด้วยหม่งบอลดีด้วยนะครับ ลองดูลองใช้ดูนะฮะสำหรับลีดองกุ๊กนะครับ พออาราบามาแล้วเปิดมาลูกนี้ก็ เนี่ยครับลีดองกุ๊กไม่รับมั่วซั่วผม เนี่ยไม่รับมั่วซั่วนะฮะ ค่อยขึ้นไปครับผม ไม่รับมั่วซั่วนะ ค่อยขึ้นไป โดนดักจนได้ครับนักเตะเหมือนนักเตะมันเข้าเองอ่ะบางทีนะฮะถ้าเกิดว่าใช้แผนผมนะนักเตะมันจะเข้าเองนะครับลองดู ส่วนแผนก็ ดูได้เลยครับที่ playlist ของผมนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ โอเค ก็ชื่อแผนก็ 4123 นะเป็นแผนดาวทอง A นะครับก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่กี่วันนี้แหละนะครับก็ลองไปเปิดดูได้นะอินเนสต้าได้จังหวะแล้วก็ปั่นเลย เนี่ยนะฮะ ค่อยๆบุกนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมเชื่อผมว่าจะเย็นๆนะฮะแล้วก็อย่าเล่นท่าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาแย่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นคือแบบเล่นเล่นแล้วผ่านเล่นเลยนะฮะผมแนะนำนะฮะถ้าเกิดว่าเล่นผ่าน ถ้าเกิดว่า ยังสุ่มๆว่าท่านี้ยังไม่มั่นใจเลยอย่าเล่นนะฮะ คือผมก็ฝึกซ้อมความใจเย็นของตัวเองมามากพอสมควรนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มฟอร์มตกแล้วนะฟอร์มตัวจริงนะแต่ว่าในคลิปนี้คือฟอร์มดีอยู่นะฮะช่วงนั้น ไปจนถึง140กว่าๆเลยนะฮะ ไปถึงดับ22อ่ะ ก็อวยตัวเองอีกแหละ เนียสตาครับไป ยองกุ๊กเนี่ยรอจังหวะครับผมหยุดบอลแล้วรอจังหวะฮะ เนี่ยหลอกได้แล้วก็ให้กับลูก้าโทนี่ไปลูก้าโทนี่เหมือนจะหลอกได้นะลูกเนี้ย กรรมการไม่เป่าจุดโทษวะ ลูกนี้เกมมันตึงมากครับผมสุดๆเลยฮะ นี่ครับดิมาเรียจะได้โอกาสแล้ว ก็มาแล้วดิมาเรียเหมือนเกมบังเอิญมากเลย อัดไว้คลิปเดียวนี่แบบมายาวๆครับผม นะ โดนแย่งอีกคือมันเข้าบอลกันโหดมันเข้าบอลกันดีอ่ะพวกนี้คือ ผมจะเล่นยากไปมั้ยเขาบีบทันทีครับผม เขาบีบทันทีอ่ะได้บอลพวกเขาบีบทันทีเลย แหมไปไม่ได้จริงๆครับแหมต้องถอยอย่างเดียวครับ เนี่ยมันรอจังหวะยากครับผมอ้าวแล้วจังหวะหลุดอย่างนี้แปรเรียบร้อยครับแหม เนี่ยครับก็รอจังหวะหลุดครับผมมันมีแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงครับผม ก็ขึ้นไปอีก40กว่าๆเลย เยี่ยมไปเลยนะฮะ การันตีชนะแน่นอนครับผมเนี่ยมันต้องมีจังหวะสักจังหวะหนึ่งอะเราหลุดนะฮะแล้วก็แปรโล่งๆเข้าไปเลย เขาจะเล่นแมนโชว์หรือเปล่าครับต้องรอดูครับผมแม่ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็ คือคัดมาแล้วนะคือว่าแบบ ช่วงที่ตนเอง ดีที่สุดแล้วก็เป็นนัดที่แบบ มีเคล็ดลับหลายๆอย่างอยู่ในคลิปนี้นะฮะสำหรับในการเล่นต่างๆก็สรุปง่ายๆนะฮะเวลาเล่นก็คือใจเย็นๆนะฮะ มั่นใจด้วยนะครับเวลาเข้าบอลจะเข้ามั่วแล้วก็ดักบอลให้เป็นนะครับให้ตัวนึงแบบดักบอลตัวนึงเข้านะครับ หรือบางจังหวะเราก็เข้าเองได้แต่ว่า นี่อย่างจังหวะพวกนี้นะฮะเราเข้าเองเลย นะครับรอจังหวะให้เขาออก แล้วก็เราก็ถอยหลังนะเข้าบอลอย่าเข้าให้สุดครับกดเข้าไปนิดนึงแล้วก็ถอยกลับมานะครับไม่ต้องเข้าให้สุดนะครับ โอเคนะก็จบเกมไป ก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรวิธีการเล่นยังไงยังไงหรือให้ผมอยากเล่นหรืออยากให้ผมเล่นเกมลับให้ดูหรือว่าสอนเกมรุกแยกออกมา ก็ บอกใต้คลิปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแยกออกมาทำให้ ฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ดาวทอง A ทำตามมานะครับ ผมจะรออยู่ที่ดาวทอง A นะหรือว่าบางทีผมอาจจะตกไปแต่ว่าผมคิดว่าคุณคงจะแซงผมได้นะถ้าเกิดว่าผมตกไปนะครับ ก็ เพื่อทุกคนครับสวัสดีครับ